วันนี้พามาดู รังของนกชบาตาฟาง หรือนกตบยุงนะครับ เนี่ยเขาทำรังแบบนี้ เมื่อกี้เดินมา รดน้ำเกือบเหยียบ แม่มันบินหนีแล้ว นะ นกชนิดนี้ กลางวันเขามองไม่ค่อยเห็นนะครับ เขาจะหากินตอนกลางคืน ตัวสีน้ำตาลออกลายๆนะ เขามีชื่อว่านกตบยุงนะครับ หรือว่านกชบาตาฟาง เราจะเห็นเขาตอนกลางคืนก็คือ เขาจะมาเล่นตามถนนนะครับ ในถนนแบบนี้ถนนลูกรังตามป่าอย่างเงี้ยนะครับ เวลาขับรถมาจะเห็นเขาเล่นอยู่ตามถนนเต็มเลย นะนกชนิดนี้เขามีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์กับชาวไร่ชาวนา เขาไม่ทำลาย พืชผลนะครับ แต่เขาจะคอยกินแมลงนะครับ ช่วยเกษตรกร จับ พวกแมลง ที่ออกหากินกลางคืนนะครับ นะพวกแมงจีนูนแมงเต่าที่ออกหากินกลางคืนนะครับ เขาจะหาจับแมลงกิน นะ เพราะนั้น ไม่ควรทำลายเขานะครับ ประเภทเดียวกันกับพวก นกเค้าแมวนกแสกนะครับ นกเค้าแมวนกแสกก็เหมือนกันนะครับ มีประโยชน์ต่อชาวไร่ชาวนานะครับ เขาหากินตอนกลางคืน เขากินแมลงกินหนู กินพวกศัตรูพืชนะครับ นะ เพราะนั้น นกชนิดนี้เป็นมิตรกับชาวนานะครับควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนกชนิดนี้ มนุษย์ไม่นิยมรับประทานนะครับ เพราะว่าเนื้อเขาไม่อร่อยครับ ประมาณนกกระยางนะครับ เนื้อเขาไม่อร่อย เขาก็เลยเป็นประโยชน์ นะทำให้ ช่วยชาวไร่ชาวสวนกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ